ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปยังวัดดานพระอินทร์ พระครูวินัยทร อนุชา อธิปัญโย หรือพระอาจารย์พล เจ้าอาวาสวัดดานพระอินทร์บอกว่า ตนพอจะทราบเรื่องที่ป้าแต๋นถูกแจ้งข้อกล่าวหาอยู่บ้าง เนื่องจากป้าแต๋นและลุงพลได้เดินทางมาพบกับอาตมาที่วัดเพื่อทำบุญกฐินจำนวน ห้าพัน บาท นัดกันไว้ล่วงหน้านานแล้ว เพื่อเจิมรถตู้ แต่สุดท้ายรถตู้เอาไปแต่งเครื่องเสียงจึงไม่ได้นำรถมา โดยเมื่อวานนี้ป้าแต๋นบอกอาตมาด้วยท่าทีมึนงงที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา อาตมาจึงได้เตือนสติป้าแตนและลุงพลให้ตั้งสติและใจเย็น ทั้งนี้อาตมาเคยดูดวงให้กับป้าแต๋นพบว่าภายในเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนดวงของป้าแต๋นตกเคราะห์ชง อาจพบเคราะห์ที่คาดไม่ถึง ขอให้ทำบุญใส่บาตรเพื่อเสริมดวง ส่วนดวงของลุงพลภายในเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ดวงลุงพลตกกาลกินี โดยปัญหาจะเกิดจากตัวเอง หากไม่ระวังแล้วสร้างประเด็นจะทำให้ปัญหาวิ่งเข้ามาหา อาจจะทำให้คดีความงอกเพิ่มขึ้นมาได้ ทั้งนี้เวลาลุงพลอยู่ต่อหน้าอาตมา ลุงพลจะมีท่าทีที่สงบมาก แต่อยู่ลับหลังอาตมาไม่รู้ อาตมาจึงอยากให้ทั้งลุงพลและป้าแต๋นหมั่นทำบุญและสงบสติอารมณ์ให้ได้ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังมีดวงที่ต้องออกจากหมู่บ้านกกอก แต่อาตมาไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับคดีหรือไม่ ซึ่งอาตมาแนะนำไปว่าขอให้ย้ายไปอยู่ต่างที่สักพัก เพราะหากยังอยู่ที่กกอกไฟจะยิ่งถูกสุม โอกาสที่จะรอดคุกก็ยาก ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ แม่น้องชมพู่เสียใจป้าแตนเอี่ยวคดี ยกประโยคเด็ดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นิ้วไหนร้ายก็ต้องตัดทิ้ง แม่น้องชมพู่เสียใจหากป้าแตนเอี่ยวร่วมคดีกับลุงพล คดีลูกเสียชีวิต ทำไมทำกับลูกเราแบบนั้น ยกประโยคเด็ดของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จากคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ข่าวดังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเมื่อปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ถูกแจ้งข้อหาหนัก ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา ส่วนเมื่อวันที่ สอง กันยายน อัยการได้สั่งฟ้อง นางสาว สมพรหลาโพ หรือป้าแตน ได้ร่วมกระทำผิดกับลุงพลด้วยนั้น ซึ่งล่าสุดนะครับ Facebook เรื่องเล่าเช้านี้รายงานข่าวว่านางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ป้าแต๋นถูกตั้งข้อหาร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ มองว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดก็มีหน้าที่ชี้แจงตอบคำถาม เคลียร์ตัวเองและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองให้สังคมรับรู้ น้องเสียชีวิตแบบทรมาน ถ้าใครทำผิดก็ขอให้ได้รับโทษ กรณีป้าแต๋นถูกตั้งข้อหานั้น ถ้าจะเสียใจก็คือทำไมต้องทำกับลูกของเราได้ขนาดนี้ คนเป็นผู้ใหญ่ทำไมถึงทำกับเด็กแบบนั้นได้ ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาคดีของลูกสาวกลายเป็นญาติด้วยกันเอง แม่ก็อยากขอยกคำพูดของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าถ้านิ้วไหนร้ายเราก็ต้องตัดทิ้งไป เพราะเดี๋ยวจะเป็นมะเร็ง ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ว่าถึงเรื่องฮือฮาวิเคราะห์คลิปน้าแต่เกี่ยวกับหลักฐานที่อยู่ของชัยพลวันเกิดเหตุที่แน่นปังเพราะ จี พี เอส กันหน่อยค่ะ ต้องแยกการวัด จี พี เอส สวนยางออกจากพิกัดจากเบสโทรศัพท์นะคะ การพกโทรศัพท์มือถือไม่ใช่ จี พี เอส ติดตามตัว แต่มันจะบอกตำแหน่งที่อยู่ได้ในพิกัด โดยประมาณหากมีการใช้โทรศัพท์ เช้านั้นเรื่องตำแหน่งที่อยู่ในสวนยางบนเขาไม่มีปัญหา มีทั้งประจักษ์พยานและ จี พี เอส แต่จุดที่เริ่มมีปัญหาคือตอนเดินทางกลับมาบ้าน อาบน้ำ เตรียมไปรับพระ นั่นแหละเริ่มมีปัญหา และตอนไปรับพระคนเดียวยิ่งมีปัญหาหนัก เพราะจุดที่มีปัญหาไปคาบพอดีกับช่วงที่ตำรวจคาดว่าน้องชมพู่หายตัวไป กองเชียร์หลายฝ่ายจึงพยายามให้ชมพู่หายก่อนเก้าโมงให้จงได้ โดยไม่คำนึงว่ามันมีหลักฐานรองรับหรือไม่ หรือบางรายก็ยังพยายามให้ชมพู่เดินเหยียบสายไฟช็อตตายก่อนให้จงได้ ไม่สนใจว่าผลชันสูตรจะว่ายังไง อีฉันว่าเรานิ่งๆรอให้อัยการสั่งฟ้อง แล้วได้สำนวนมาศึกษาว่าจริงๆฝ่ายกล่าวหาเขามีอะไรแค่ไหน แล้วเราจะไปยังไง ที่เราเตรียมไว้มันได้ไหม พอไหม หรือต้องหาอะไรเพิ่มจะดีกว่า ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ นางนลินเงินนาม หรือป้าถอน อดีตเพื่อนสนิทของลุงพลกล่าวว่าตนเพิ่งทราบเรื่องในช่วงเที่ยง เนื่องจากมีคนทักมาบอกขณะที่ตนกำลังไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับ ซึ่งตนก็รู้สึกตกใจ เพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าป้าแต๋นจะถูกแจ้งข้อหาด้วย โดยเท่าที่รู้มา วันนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.กกตูมเดินทางมาที่บ้านของลุงพลป้าแต๋น แต่ตนไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำอะไร อาจจะมาแจ้งข่าวให้อีกฝ่ายทราบก็ได้ ตนก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับทั้งสองคน หลังจากนี้ป้าแต๋นคงจะต้องพิสูจน์ตัวเองกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นอกจากนี้ทีมข่าวย้อนบทสัมภาษณ์ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสาม นายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงของน้องชมพู่ระบุว่าเรื่องช่วงเวลาในไทม์ไลน์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ช่วงที่กลับมาจากสวนยางหลังไปวัด จี พี เอส จนกระทั่งก่อนออกไปรับพระช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีหลังจากตนออกจากสวนยาง เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีหลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดที่หน้าบ้านซึ่งน่าจะเป็นช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจากนั้นตนได้เอาพวกมีดกรีดยางยากันยุงที่อยู่ที่รถเอาออกไปวางในครัวซึ่งอยู่หน้าบ้าน จากนั้นตนก็เดินเข้าบ้าน โดยตนเป็นคนเปิดผ้าสแลนสีดำออก ซึ่งตอนนั้นรถกระบะยังจอดอยู่ในบ้าน จากนั้นตนก็ถอดเสื้อผ้าออก เหลือแต่กางเกงขาสั้น ตนก็ไปอาบน้ำ โดยเดินเข้าไปอาบน้ำแปรงฟันสบู่ไม่ถู ตนไม่รู้ช่วงเวลาของการอาบน้ำ ตนก็เปลี่ยนชุดใส่เสื้อผ้า จากนั้นก็ติดเครื่องยนต์ ก็ไม่ได้ดูเวลา คิดว่าน่าจะใกล้เวลา สิบนาฬิกา จึงออกจากบ้าน หลังจากตนทำธุระในบ้านเสร็จก็ต้องรีบออกไปรับพระ ตนก็ต้องเหลือเวลาให้ป้าแต๋นอาบน้ำด้วย ซึ่งตอนที่ตนออกจากบ้านป้าแต๋นก็ยังอยู่ในบ้าน ยังไม่ได้อาบน้ำ ระหว่างทางยืนยันว่ายังไม่เจอน้องสดิ้ง ยังไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป ไม่มีใครมาหาที่บ้าน ระหว่างที่ตนอาบน้ำ น้องสดิ้งก็ยังไม่มา ตนไม่ได้ออกไปนอกเขตของบ้านเลย หากตนออกไปเจอสดิ้ง ตนต้องถามอยู่แล้ว ซึ่งตนไม่เห็นจริง ไทม์ไลน์ลุงพลวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จะเปลี่ยนไป หลังจากป้าแต๋น อดีตเพื่อนซี้ ไม่ยืนยันเวลาตามเดิมที่เคยให้ข้อมูลก่อนหน้านี้